นักลงทุนหลายๆคนนะครับไม่รู้ใช่ไหมครับว่าหุ้นที่ถืออยู่ครับเป็นหุ้นที่วิ่งขึ้นหรือวิ่งลงกันแน่นะครับเป็นปัญหาที่หลายๆคนกำลังเจออยู่ใช่ไหมครับและในคลิปนี้นะครับผมจะเอาตัวฟังก์ชัน Volume นะครับกับ สิบ เทคนิคของเซียนหุ้นนะครับมาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับว่าหุ้นที่เราถืออยู่ครับเป็นหุ้นที่วิ่งขึ้นหรือวิ่งลงกันแน่นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับฝากพี่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับกับ สิบ เทคนิคนะครับการใช้งานตัว Volume นะครับของเซียนหุ้นนั่นเองนะครับเรียกว่าถ้าเกิดพี่ๆครับใช้เทคนิคที่ผมบอกมาเนี่ยครับทั้ง สิบ เทคนิคเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มจากเทคนิคแรกนะครับของเขาเลยฮะถ้าราคาหุ้นวิ่งขึ้นแรงนะครับแต่ volume ลดลงหุ้นมีโอกาสขึ้นต่อนะครับตามโจทย์เลยครับพี่จะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่าในช่วงแรกของเขาครับราคาของเขามันมีการวิ่งขึ้นมาครับหลังจากที่ราคาของเขามีการขึ้นแรงขึ้นมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งอะครับเรามาสังเกตตัว volume กันนะครับ ตัว volume นะครับที่พี่จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับว่า volume ของเขาครับมันมีลักษณะที่เป็นการลดลงนั่นเองหุ้นขึ้นแรงนะครับแต่ volume ลดลงนะครับตรงนี้ครับพี่ก็สามารถคาดการณ์ได้เหมือนกันนะครับว่าราคาของเขามีโอกาสที่จะขึ้นต่อด้วยนั่นเองนะครับ ไปที่เทคนิคที่สองกันนะครับเทคนิคที่สองนะครับถ้าราคาหุ้นนะครับ วิ่งลงแต่ volume ของเขาครับก็ลดลงนะครับหุ้นมีโอกาสลงต่อนั่นเอง ถ้าราคาหุ้นวิ่งลงนะครับอันนี้จะเป็นตรงข้ามกับเทคนิคแรกนะครับในส่วนของเทคนิคแรกนะครับจะเป็นลักษณะของหุ้นวิ่งขึ้นนะครับหรือลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองแต่อันนี้นะครับจะสังเกตเห็นได้เลยว่าครับว่าเขาเป็นลักษณะของแนวโน้มขาลงนั่นเองในลักษณะของแนวโน้มขาลงนะครับบอกได้เหมือนกันนะครับว่าตัว volume ของเขาครับมันมีลักษณะที่ลดลงเช่นเดียวกันนะครับตามโจทย์เลยฮะหุ้น ราคาหุ้นนะครับวิ่งลง volume ก็ลดลงนะครับก็มีโอกาสที่หุ้นตัวนั้นจะมีการย่อลงต่อด้วยนั่นเองนะครับ เราไปดูที่เทคนิคที่สามกันต่อนะครับเทคนิคที่สามนะครับช่วงที่ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปสูงถ้ามี volume ขนาดใหญ่เข้ามานะครับหุ้นมีโอกาสลงนั่นเองนะครับจะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมฮะในช่วงแรกของเขาครับที่เขาอยู่ในช่วงอะไรฮะ พักตัวนะครับหรือ sideway มาสักพักหนึ่งครับหลังจากเขาผ่าน sideway หรือผ่านพักตัวมาได้ครับเขาสามารถทะลุจุด breakout ของพักตัวมาได้ใช่ไหมฮะหลังจากทะลุขึ้นนะครับเขา ขึ้นไปในราคาที่สูงใช่ไหมฮะหลังจากเขาขึ้นไปราคาสูงขึ้นเรื่อยๆครับให้สังเกตตัว volume นะครับตัว volume ของเขาครับมี volume ที่ลักษณะมีการเข้ามาเยอะใช่ไหมฮะตามวงกลมสีเหลืองที่ผมวงไว้เลยนะครับลักษณะของ volume เข้ามาเยอะนะครับก็เป็นสัญญาณที่บอกได้เหมือนกันนะครับว่าเขาเกิดลักษณะของ overbought นั่นเอง นี่ฮะเขาเกิดลักษณะของ overbought นั่นเอง เขาเกิด overbought เรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้พี่ๆก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ หลังจากเขาเกิดสัญญาณนี้เรียบร้อยแล้วครับ เขาก็มีโอกาสนะครับ ที่จะกลับตัวเป็นลักษณะของแนวโน้มขาลงได้นั่นเองนะครับ ไปดูในส่วนของเทคนิคที่สี่กันนะครับ ช่วงที่ราคาต่ำนะครับ ถ้าราคาหุ้นวิ่งขึ้นแล้วมี volume ขนาดใหญ่เข้ามา จะเท่ากับนะครับหุ้นมีโอกาสย่อตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งในเทคนิคที่สี่นะครับกับเทคนิคที่สามนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกันเลยฮะ ก็คืออะไรฮะ ช่วงที่ราคาต่ำใช่ไหมครับ ถ้าหุ้นถ้าราคาหุ้นนะครับมีวิ่งขึ้นมาใช่ไหมฮะ คือลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นใช่ไหมฮะ มีการขึ้นมาในระยะสั้นนะครับ แล้วก็มีลักษณะของตัว volume ขนาดใหญ่เข้ามานะครับ จะเหมือนกับเทคนิคที่สามเลยนะครับ จุดในจุดนี้นะครับ พี่ๆอาจจะต้องระมัดระวังการย่อตัวด้วยนั่นเองนะครับ ไปดูในส่วนของเทคนิคที่ห้านะครับ ช่วงราคาต่ำ ถ้าราคายังลงต่อ แล้วมี volume ขนาดใหญ่เข้ามานะครับ มีโอกาส rebound นั่นเองนะครับ ตามสัญญาณเลยครับที่ผมบอกเลยฮะ ในช่วงที่ราคาเขาลงมาต่ำใช่ไหมฮะ เหมือนในตามตัวอย่างเลยฮะ ราคาเขาลงมาต่ำเรื่อยๆนะครับ ถ้าราคาลงต่ำแล้วยังมี volume ขนาดใหญ่เข้ามานะครับ เหมือนในช่วงนี้ครับที่มี volume ขนาดใหญ่เข้ามา มีโอกาสที่จะเกิดการ rebound ในระยะสั้นนั่นเองนะครับเนี่ยราคาต่ำนะครับ แล้วก็มีตัว volume ขนาดใหญ่เข้ามาครับ เขาอาจจะเป็นแค่การ rebound ในระยะสั้นนะครับ ซึ่งหลังจากเขามีการ rebound เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาเขาก็มีโอกาสที่จะย่อลงต่อได้นั่นเองนะครับ แต่ก็สังเกตเห็นได้เหมือนกันนะครับ ว่าในช่วงนี้ของเขาอะครับ ขนาด volume ของเขาครับเป็น volume ที่เข้ามาน้อยครับ การที่มี volume เข้ามาน้อยเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ราคาของเขาก็จะมีโอกาสที่จะกลับตัวจากแนวโน้มขาลงนะครับ เปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ด้วยนั่นเองนะครับ ไปดูกันที่เทคนิคที่หกนะครับ ช่วงที่ราคาหุ้นไม่ค่อยวิ่งครับ แล้วมี volume ขนาดใหญ่เข้ามาครับ มีโอกาสที่หุ้นตัวนั้นจะเป็นแนวโน้มขาลงได้นั่นเองนะครับ ที่ผมบอกเลยฮะ ช่วงที่ราคาหุ้นไม่ค่อยวิ่งใช่ไหมครับ หรือราคาของเขาอะครับ อยู่ในช่วงเป็นที่เป็นลักษณะของการ sideway นั่นเอง ในลักษณะ sideway อะครับ ถ้าเกิดสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมี volume ขนาดใหญ่เข้ามาในณสองจุดนี้นะครับ ที่ผมวงไว้ครับ เขามีการเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เขามีโอกาสนะครับ ที่เขาจะกลับตัวที่จะเป็นลักษณะของแนวโน้มของหุ้นขาลงด้วยนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าพี่ๆนะครับที่ถือหุ้นที่เป็นลักษณะของแนวโน้ม sideway อยู่ครับ และเอา volume อะครับมาติดตาม และในช่วงนั้นของเขาอะครับที่มีลักษณะของ volume เข้ามาเยอะๆครับ หรือมี volume ขนาดใหญ่เข้ามาครับ ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีด้วยนั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่เจ็ดกันนะครับ หุ้นลงมานะครับและไม่ทำจุดต่ำนะครับใหม่ครับถ้า volume ช่วงนั้นไม่ได้ลดลงมีโอกาสที่หุ้นจะ วิ่งขึ้นได้นั่นเองนะครับ ตามตัวอย่างเลยฮะหุ้นลงมาใช่ไหมครับเหมือนในช่วงนี้ของเขาครับหุ้นมีการลงมาเรื่อยๆนะครับแต่เขาลงมาทำจุดต่ำในช่วงนี้แหละแต่เขาไม่ได้เกิดจุดต่ำใหม่เรื่อยๆใช่ไหมฮะในช่วงนี้ของเขาครับที่ไม่เกิดจุดต่ำใหม่ครับ volume ช่วงนั้นนะครับก็ไม่ได้มีลักษณะลดลงนะครับตามตัวอย่างนะฮะ volume ของเขาครับก็อยู่ในช่วง อ่าในช่วงนี้ครับมันไม่ได้มีการลดลงหรือขึ้นมาที่ให้เห็นได้ชัดตรงนี้ครับก็บอกได้เหมือนกันนะครับว่าหุ้นของเขามีโอกาสที่จะ วิ่งต่อหรือขึ้นต่อได้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ครับพี่ๆก็ต้องติดตามกันให้ดีนะครับว่าราคา low ของเขาอะครับเขาได้ทำ higher low หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดเขาทำ higher low อะครับก็จะไม่ตรงตาม pattern ที่ผมบอกนะครับแต่ถ้าเกิดราคา low ของเขาครับไม่ได้ทำราคา low หรือเรียกง่ายๆครับว่าเขาอยู่ในช่วง sideway หรือเปล่าครับถ้าเกิดเขาอยู่ในช่วง sideway ครับและและและตัว volume ของเขาครับมันมีลักษณะที่ไม่ได้ลดลงมากครับตรงเนี้ยก็มีโอกาสนะครับที่ราคาหุ้นของเขาจะวิ่งต่อได้นั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่แปดนะครับหุ้นวิ่งขึ้นไปสูงนะครับและช่วงนั้นมี volume เยอะมีโอกาสนะครับเดี๋ยวนะ โอเคมีโอกาสนะครับที่จะลงและถ้าลงมาแล้วครับ volume น้อยครับมีโอกาสนะครับสูงนะครับที่จะเป็นจุดต่ำและอาจดีดตัวกลับขึ้นได้นั่นเองนะครับก็ตามที่ผมบอกเลยฮะหุ้นวิ่งขึ้นไปสูงใช่ไหมฮะในช่วงแรกของเขาที่มีการวิ่งขึ้นไปสูงนะครับเดี๋ยวผมตีเส้นนิดนึงนี่ฮะหุ้นของเขามีการวิ่งขึ้นไปสูงเลยใช่ไหมฮะและช่วงนั้นนะครับมี volume เยอะครับก็คือมี volume เข้ามาเยอะครับมีโอกาสที่จะลงนะครับเนี่ยฮะตามตัวอย่างเลยมี volume เข้ามาสูงมีโอกาสที่จะลง เนี่ยฮะ volume เข้ามาสูงใช่ไหมฮะทำให้ราคาเขามีการลงย่อลงต่อได้นั่นเองนะครับมี มี volume เข้ามาสูงนะครับมีโอกาสที่จะลงใช่ไหมฮะแต่ถ้าลงแล้วมาแล้วนะครับ volume น้อยครับเนี่ยฮะตามโจทย์ฮะ ลงมาเรียบร้อยปุ๊บ volume ของเขาอะครับ มีการเข้ามาน้อยนะครับมีโอกาสนะครับที่จะกลับตัวครับ ที่จากตรงเนี้ยจากตรงเนี้ยครับที่เขาบอกครับเป็นจุดต่ำและอาจจะดีดตัวกลับขึ้นมาได้นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับผมก็อยากให้พี่ๆครับเน้นย้ำมันนิดนึงนะครับที่ผมบอกเลยฮะ หุ้นของเขาต้องมีลักษณะการวิ่งขึ้นมาก่อนใช่ไหมฮะหลังจากวิ่งขึ้นเรียบร้อยแล้วครับเรามาเช็คหรือติดตามตัว volume กันให้ดีว่า volume ของเขามีการเข้ามาเยอะหรือเปล่านะครับซึ่งที่ผมบอกเลยฮะถ้าเกิด volume ของเขาเข้ามาเยอะครับเขาก็มีโอกาสที่จะย่อลงต่อได้ย่อลงมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะย่อลงมาหรือกลับตัวเป็นแนวโน้มขาลงมาสักพักหนึ่งนะครับ เรามาดูติดตามตัว volume กันต่อนะครับว่า volume ของเขาครับเป็นลักษณะของ volume น้อยหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดราคาของเขาครับมันไม่ได้ทำ new low ครับตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่บอกได้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะมีโอกาสที่ จะเกิดการดีดตัวกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้นั่นเองนะครับ ไปดูอีกข้อหนึ่งนะครับข้อที่เก้าครับในช่วงราคาสูงนะครับถ้าราคาครับ ลงถ้าราคาครับเริ่มลงมาแล้วนะครับ volume ช่วงนั้นน้อยมีโอกาสที่หุ้นจะทำจุดสูงใหม่นั่นเองนะครับก็ที่บอกเลยฮะในช่วงที่ราคาของเขาสูงใช่ไหมฮะ นี่ฮะจะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมฮะราคาของเขามีการขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็ทำจุด high ในช่วงนี้นะครับ ที่ราคาสูงนะครับถ้าราคาเริ่มลงมาแล้วนะครับนี่คือราคาเขามีการย่อลงมานะครับจากราคาสูงนะครับในช่วงที่เริ่มลงมาแล้วครับ volume ของเขามีลักษณะที่น้อยใช่ไหมฮะก็คือตัว volume ของเขาครับมันมีเข้ามาไม่ได้เยอะครับหรือ volume น้อยนั่นเองมีโอกาสนะครับที่หุ้นจะทำจุดสูงใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ครับก็บอกได้เหมือนกันนะครับว่าราคาหุ้นราคาของเขาครับสามารถทะลุแนวต้านเดิมหรือ สามารถทะลุแนวต้านจุดสูงเดิมของเขาได้ด้วยนั่นเองนะครับ ไปอีกจุดหนึ่งนะครับหรือข้อสุดท้ายครับเทคนิคสุดท้ายครับในช่วงที่ราคาสูงนะครับถ้าหุ้นลงมาแล้วยังมี volume อยู่เยอะนะครับมีโอกาสต่ำนะครับที่ทำจุดสูงใหม่นั่นเองนะครับก็คือเหมือนกันเลยฮะในช่วงที่ราคาของเขาขึ้นมาสูงนะครับในเหมือนในช่วงนี้ครับ ในในช่วงที่ราคาสูงถ้าหุ้นลงมานะครับแล้วยังมี volume อยู่เยอะก็คือที่ราคา ของเขาครับมันมีการย่อลงมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะแล้วก็มีในส่วนนั้นของเขายังมี volume อยู่เยอะนะครับมีโอกาสต่ำนะครับที่เขาทำจุดสูงใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ครับถ้าเกิดราคาของเขามันมีลักษณะของการแนวโน้มขาลงใช่ไหมฮะหรือมีการย่อลงมาเรื่อยๆแล้วลักษณะของ volume ของเขายังมีการอยู่เยอะนั่นเองครับตรงจุดเนี้ยแล้วก็ยังเป็นจุดที่ยังไม่แนะนำให้เข้าซื้อด้วยนั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือทั้งหมดภายในวันนี้นะครับสำหรับ สิบ เทคนิคเซียนหุ้นนะครับกับการใช้งานตัว Volume นั่นเองนะครับถ้าเกิดพี่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับและถ้าเกิดพี่ๆนะครับมีเทคนิคอื่นๆนะครับที่อยากแชร์ให้กับนักลงทุนต่างๆนะครับเกี่ยวกับตัว Indicator Volume หรือตัวฟังก์ชัน Volume นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเจอกันที่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ